อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเด้อ ตากับเบิร์ดเบิร์ดเลยบ้าง ไม่ไหว ฮะ ใบหมาหน่อยไหม โอ้ เนี่ยอาจารย์
แม่หมดแล้ว
ไหน
นั่นใบใบม่นๆน่ะ
อืม
เห็นบ่เห็นสัตว์บ่
ฟังเพิ่ม
ชี้สิแล้วขึ้นไปชี้เลย
อืมอืมอืมแมงแมงเหมือนวัน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเก็บให้ด้วยเพราะว่าเขาอยากเห็น เนี่ยใบมนๆเนี่ย
อ่ะ มันเป็นเครือเนาะ
ปลูกให้ปลูกมันเป็นเครือปลูกให้มันขึ้นต้นไม้
ไม่เชื่อ
แล้วก็ทำค้างให้มันขึ้น
อ๋อ อืม
เนี่ย เยอะ จะเก็บเอาใบแก่ๆมันอย่างนี้นะไปคั้นถึงมันจะ
ไปแก่ๆอืม
ถ้าใบอ่อนมันจะไม่เป็นวุ้น มันจะไม่แข็งตัวนะ
นั่นต้องไว้ลงข้างทาง
อืม
ต้องต้องให้มันแก่ก่อน
ล่าง
ใบสีเขียวๆเข้ม ถ้าใบอ่อนมันจะสีขาวๆเนี่ยมัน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 จะไม่
เอาเนาะ เอาเนาะเดี๋ยวนี้เตี้ยนี่ก็
มันมันจะคั้นไม่เป็นตัวมันจะไม่แข็งตัวเนี่ย
อืม
ยอดยอดอ่อนๆ เป็นเถาอยู่
เป็นเครือเถาวัลย์เนาะ
อ่าเป็นเป็นเถาวัลย์
อืม
ขึ้นต้นไม้ทำค้างให้เหมือนกับภูนั่นแหละ
ปลูกนานไหมฮะเนี่ย
ไม่นานประมาณสามเดือนก็ได้เก็บแล้วถ้าถ้ามันเกิดนะ
อืม
ถ้ามันติดเป็นเครืออย่างนี้ก็เก็บได้เลยให้ให้แต่มันแก่ ใบมันแก่
อืม
บ้านป้าเหมิงไม่รู้จัก
นี่เนาะคือใบ ใบหมาน้อย
ใบหมาน้อย
อืม
แต่ภาษาไทยไม่รู้เขาเรียกอะไร
เออแต่ภาษาลาวเขาเรียกว่า
หมาน้อย
หมาน้อยเป็นลักษณะใบอย่างนี้
เป็นใบอย่างนี้ทำแล้วมันจะเป็นวุ้นเหมือนวุ้นเลย
อ๋อ
เห็นเขาก็
นี่เอาไปบดหรือไปยังไง
เรื่อง
เอาไปคั้นไปบดบดนี่จะไม่ไม่ไม่แข็งตัว
บดไม่แข็งตัวเอาไปคั้นก็คือใช้มือคั้น
จ้ะ คั้น ใช้มือคั้น
อืม
ใส่ใบตะคั้นมันจะช่วยให้คั้นง่าย
อ๋อ
แหลกตัวเร็วนี่สำหรับใบมันอะ
อืม
แล้วก็เป็นยาด้วยตะไคร้เนาะมันจะหอมด้วยแล้วใบยะนางมันจะเขียว
เป็นยา อืม อืม
ทำให้เขียว
หนึ่งสอง นี่ฮะทำ
เกิดมาพ่อแม่พากินก็กินเนี่ยเนี่ยเขาเขาเขาเลื้อยขึ้นมาเนี่ย
อืม อ๋อเหลือย
เก็บไปหมดเมื่อกี้เนี่ยใบแก่มันเหลือแต่ใบอ่อน
อืม เหลือแต่ใบอ่อน
จ้ะ
โอ้นี่ฮะ
ทำทำค้างให้เขาทำให้เขาเลื้อยขึ้น
ทำนั่งร้านอืมทำที่ให้เขาอยู่
อ่ะทำร้าน จ้ะ
นี่ฮะอันนี้คือใบอ่อน
จะแดดจะร่มก็ได้หมดเลย
อืม
ไม่เลือก
นี่
เขาขึ้นตามต้นไม้ก็ขึ้นได้แต่ว่ามันจะสูงมันจะกินลำบาก
เก็บยาก
ถ้าทำร้านให้เขาอย่างนี้มันจะตามมันเก็บง่าย
อ่า
จ้ะ สรรพคุณนี่ยังเนี่ยพะนะ
มันเป็นยาเย็นหากมันเขากับคน หากมันไปคนมาเป็นยาผลคนโบราณ
อืม
หากใบยานางแก้พิษบูรณ์เลยเนาะ แก้ผิดสำแดง
มันแก้ความเย็น มันเป็นยาเย็นยานี่
แก้หยังแก้หยังนี่
ก็ว่า
ฮะ
ยาย
แก้ได้ยัง
แก รอนง่ายก็ได้แกคนเป็นฤทธิ์สบู่กันยังคือคนโบราณน่ะ
พิษบูรณ์นะพิษสำแรงอะนะ
อืม
อืม
เอาเอาทางนี้ให้เรามัน
เอากินกินของ
อืม
มาฝนเป็นยา
ยา
เป็นยาแล้วใครเอามาทำเป็นวุ้นกินกับข้าวกินกับอะไร
ก็บ่หูคือกันแล้วคนโบราณเนาะ
อ๋อ
คนโบราณพากิน
คนโบราณพากิน
ตั้งแต่ปู่ย่าตายายนู่นแหละ
เออ
อืม
แต่ว่า เขาเขายา เขานี่แม่เขาไม่ย่ายเขาเขา พอจะพุ่งไหม
ยายสี
เนี่ยอืม เขาเอาแต่แต่หัวมันนี่สิมาขนยากับ อีปี
เป็นยากำเย็นนะอาจารย์ยากำเย็นยา
อื ม
กินแทงอยู่ไฟ
ยาผิดสำแรงผู้หญิงแทนการอยู่ไฟ
อืมอืม อืมอืม แล้วก็ทำใช้เป็นการประกอบอาหารนานหรือยังเนี่ย
โอ้ประกอบมาตั้งแต่เริ่มมาแล้ว
ก็ ก็เกิดมาก็เห็นเลยน่ะ
อ๋อเกิดมา
แม่แกก็เจ็ดสิบกว่าแล้วแกก็เห็นเลย
กินแต่เกิด
อืม
ก็ได้กินตัวนี้เลย
อืม อืม
กินประจำเลย
มันน่าจะ ร้อยกว่าปีหรือสองร้อยก็ไม่รู้นะ
อบตก็มี
แต่ก่อนก็กินใบบัวบก
อืม
เขาว่าแก้ช้ำในเนาะใบบัวบก
อืมอืมแต่ตัวนี้อร่อยกว่าบัวบกอีก
ใช่
อ๋อ
บัวบกมันอยากเป็นสีขมขม
อ่า
อืม
แต่ก็ทำเหมือนกัน
ทำเหมือนกันวิธีการทำทำเหมือนกัน
จ้ะ จ้ะก็เป็นยาเหมือนกัน
เป็นยาเหมือนกัน
จ้ะ
แต่เดี๋ยวนี้หาไม่ได้แล้วบัว
อันนี้ถาดที่สอง
จ้ะ
เอามาเลี้ยงเขาโดยเฉพาะ
ได้ได้สามถาด
สามถาดในกิโล มีเครือประมาณเท่าไหร่
ไม่ไม่ถึงโล
ไม่ถึงโล
ประมาณครึ่งกิโล
ครึ่งกิโลได้สามถาด
จ้ะ
อิ่มได้ทั้งหมู่บ้าน โอ้ยนี่
ไป นางพาทำปลาร้า
อร่อยมาก
อันนี้กันลูกเจ้าของ พี่ไส้ ต้องเน้นเกลือ
เน้นเกลือ
ไม่ต้องเน้นปลาร้า
ส่วนผสมมีเกลือด้วย
มีเกลือมีปลาร้า
อ๋อ
เน้นเกลือมันจะอร่อย
เป็นไงแซ่บ
แซ่บ
อ่า กิน
อืม
เป็ดบ่กินแล้ว
คือสมุนไพรเออ
สามเป็นสมุนไพรเลยนี่
ยาระบาย
อันนี้เพิ่งทำนะนี่
เอออ่ะ
มันยังบ่เป็นนี่
หัวหน้าหัวหน้า หัวหน้าใส่ปากแล้วก็ให้อาจารย์ทานเอาหัวหน้า
เขาเอ่ยมายังก่อนมันหน่อย
อาจารย์ชิมหรือยังทานนี่แซ่บ
ยังบ่เคยได้ชิมเลยมาหารชิม
ในตัวในถาดก็มีอยู่นะ ได้สามถาด แล้วก็ อันนี้ แซ่บแซ่บนะบอกว่าแซ่บแซ่บ
แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บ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 
โอ้เขาเรียกอะไร
หมาน้อยหมาน้อย
หมาน้อย
หมาน้อย
เออเออ
เออเออขอบคุณครับ
เออ
เออ
เนี่ยมาดูนะฮะ
เออ
คือบ่นี่
เออ
เป็นยาได้ครับวะ
เป็นยาบ่
เออเออ
อ่า แล้วจะไหนครับท่านผู้ใหญ่
แซ่บปะ
รสชาติอร่อยเลย
อ่า
เออเออสุดยอดเออสุดยอด
สุดยอดสุดยอด
เลย
ว่าแต่เราเสียนี่ไว้ว่าแต่เราถามกันได้ไหม
ผมไม่เคย เออเอารู้รู้เอา ที่ไม่มีที่สวนเราอาจจะมีก็ได้แต่เราไม่รู้จัก
ไม่ไม่ไม่มีต้องปลูกอย่างเดียว
ก็
จ้ะ
เออ
ไม่มี
เอาเอาเก็บมาสั่ง
นี่คือขั้นตอน
แปดร้อย เดี๋ยวให้เอง
ไอ้ที่ว่า ไอ้ใบหมาน้อยเนี่ยมันมีคุณสมบัติอย่างไร
คุณสมบัติ
เออ
แก้ร้อนใน
ตามที่รู้แก้ร้อนใน
แก้ร้อนในอะไรอีก
แก้ร้อนใน
แก้อะไรได้บ้างครับ
มันได้หลายอย่างนะ
ได้หลายอย่าง
จำไม่ได้
อืมและขั้นตอนการทำนะครับ
ขั้นตอนการทำก็ไปเก็บที่ต้นมันเนาะเก็บมาแล้วก็มาล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็
เออ เออ
จะมีตะไคร้ด้วยมีใบยะนางด้วยใส่ผสมคั้นพร้อมกันเลย
เออ
พอคั้นได้ที่ก็เอามาเทแล้วปรุงเครื่องไม่ปรุงก็ได้
อืม
จะแกงใส่ไก่ใส่ปลาใส่อะไรก็ไม่ต้องปรุงเครื่อง
ตอนคั้นไปเรื่อยๆก็
อืม
จ้ะเติมน้ำลงทีละหน่อยมันจะเขียวสวยถ้าใส่ใบยะนาง
คือเติมน้ำ ถ้าไม่มีใบยะนางก็ไม่เป็นไรแต่เอามายองหันต้นใบมาล้างให้สะอาดแล้วก็เฮาก็ยอง ยอง
ใส่ตะไคร้
ยองยองในหม้อนี่แหละ
ใส่ใบยะนางด้วย
ขยี้ขยี้ขยี้
ใส่ใบ
อืม
ถ้าใส่ใบยะนางด้วยมันจะเขียวขึ้นถ้าใส่
ตะไคร้มันก็จะ
ตะไคร้มันจะหอม
อืม
เป็นส่วนผสมของเขาน่ะ
ต้องต้มด้วยไหมครับ
ไม่ไม่ค่ะไม่ต้อง
ไม่ต้ม
หลังจากนั้นก็คั้นเสร็จเรียบร้อยกรองกรองผ้าขยง
คั้นก็เอามาปรุงเครื่อง
ไม่
ปรุงเครื่อง
กรองจากกรองผ้าขยงเขียว
กรอง กรองให้มันเหลือแต่น้ำน่ะให้มันเหลือแต่น้ำไม่ไม่ไม่
อืม
จากภาชนะที่เราคั้นเราก็นำมากรองกรองที่ผ้าขยงหอมกระเทียม
ให้ หอมกระเทียม
ถ้าอยากบางบางบางเจ้าก็ใส่ตะไคร้นิดหน่อย
อยาก บางคนก็ไม่ใส่ชูรสก็ไม่ต้องใส่นะถ้าแต่เราชอบชูรสเนาะก็มี
น้ำน้ำนี่เป็นเป็นน้ำน้ำต้มหรือน้ำ
ปลาร้า นัวใส่ลงไป
ไม่นะน้ำน้ำ
น้ำเปล่าธรรมดาเนาะ
น้ำน้ำเปล่าธรรมดา
น้ำเปล่าธรรมดาน้ำกินนี่แหละน้ำสะอาด
อ่า